มาดูแบบฝึกหัดที่ แปดจุดห้า นะครับ แบบฝึกหัดที่ แปดจุดห้า ให้แสดงวิธีหาคำตอบคือแสดงวิธีทำเหมือนเดิม มีโจทย์มาให้นะครับ บอกว่าให้หาพื้นที่ครับ พื้นที่เท่ากับเท่าใดถ้ารัศมีเท่ากับ สี่สิบ เมตร ดังนั้นเราต้องมีสูตรในการหาพื้นที่นะครับ สอง พาย r เป็นสูตรในการหาเส้นรอบวง ฉะนั้นสูตรในการหาพื้นที่ไม่ใช่ สอง พาย r แล้วนะครับ แต่ว่าเป็น พาย r กำลังสองครับ ก็ต้องรู้ r ก็คือรัศมีเหมือนเดิมครับ ฉะนั้นบรรทัดแรกเราจะกำหนดไปว่ารัศมีตามโจทย์กำหนดมาคือ สี่สิบ เมตรนะครับ และเราจะนำรัศมีเนี้ยครับไปหาพื้นที่ครับ พื้นที่ของวงกลมจะใช้สูตร พาย r กำลังสอง พายถูกกำหนดมาให้ว่าต้องใช้ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ r กำลังสองคือ r คูณ r r คือรัศมีใช่ไหมครับ ฉะนั้นก็คือ สี่สิบ ครับ r คูณ r ก็คือ สี่สิบ คูณ สี่สิบ นั่นเองครับ ฉะนั้นเราจะได้ครับ พายก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับ สี่สิบ และคูณกับ สี่สิบ นะครับ สี่สิบสองตัวคูณกัน พื้นที่จะต้องมีหน่วยเป็นตารางนะครับ ตารางอะไรครับ ตารางเมตรนะครับ อย่าลืมนะครับ พื้นที่จะต้องมีหน่วยเป็นตารางแน่นอน แต่ตารางอะไรขึ้นอยู่กับความยาวของรัศมีนะ รัศมีเป็นเมตรก็จะเป็นตารางเมตร ถ้ารัศมีให้มาเป็นเซนติเมตรก็จะเป็นตารางเซนติเมตรนะครับ อันนี้รัศมีให้มาเป็นรัศมียาว สี่สิบ เมตร คำนวณพื้นที่ของวงกลมออกมาก็จะต้องได้เป็นตารางเมตรด้วยนะครับ เอา สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย สี่สิบ คูณด้วย สี่สิบ ครับ ได้คำตอบมาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ห้าพัน กับอีก ยี่สิบสี่ ตอบเป็นตารางเมตรครับ ได้ ห้าพัน นะครับ กับ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรครับ เราจะสรุปนะครับ ดังนั้นวงกลมนี้มีพื้นที่อยู่ที่ ห้าพันยี่สิบสี่ ตารางเมตร สรุปคำตอบครับ ตอบ ห้าพันยี่สิบสี่ ตารางเมตร เรียบร้อยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ มาดูข้อที่สองกันครับ วงกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าสิบหก เซนติเมตรครับ มีพื้นที่เท่าไหร่ให้หาพื้นที่ครับ พื้นที่คือ พาย r กำลังสองครับ พายให้ใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ครับ r ไม่ได้ให้นะครับ แต่ให้เส้นผ่านศูนย์กลางมา r มันคือเส้นผ่านศูนย์กลางที่หารสอง ถูกต้องไหม จะได้ r ครับ และตอนนี้เรามีข้อมูลพอที่จะทำการหาพื้นที่แล้วนะครับ จากสูตรในการหาพื้นที่ก็คือ พาย r กำลังสอง ฉะนั้นบอกไปก่อนนะครับ รัศมีเรามันเท่าไหร่ เพราะว่า พาย r r คือรัศมีนะครับ ก็จะต้องเอาเส้นผ่านศูนย์กลางมาหารสองนั่นเอง เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ หาร สอง ครับ ได้ ยี่สิบแปด หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ ฉะนั้นพื้นที่จะต้องออกมาเป็นตารางเซนติเมตร ถูกต้องไหม หน่วยเป็นเซนนะครับ ออกมาเป็นเซนนะครับ กำหนดสูตรนะครับ สูตรก็คือพื้นที่ของวงกลมคือ พาย r กำลังสอง เราทำการแทนค่าลงไปนะครับ ตามที่โจทย์กำหนดก่อนเลยครับ พายโจทย์กำหนดมาให้เป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะครับ ใช้ตามโจทย์นะครับ r กำลังสองคือ r คูณ r r คือ ยี่สิบแปด ครับ ก็จะเป็น ยี่สิบแปด คูณ ยี่สิบแปด เดี๋ยวคำนวณออกมาแล้วจะเป็นตารางเซนติเมตรนะครับ ตามหน่วยของรัศมีนะครับ เป็นเซนติเมตร แล้วเราคูณกันเลยครับ ได้คำตอบออกมา จับทั้งสามตัวมาคูณกันนะครับ ได้ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ครับ ตารางเซนติเมตรนะครับ ดังนั้นสรุปอีกทีหนึ่งครับ วงกลมวงนี้มีพื้นที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ตารางเซนติเมตรครับ นำไปตอบคำถามได้เลยครับ เรียบร้อยครับ